พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2560 ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเช้าของวันปีใหม่ ในปี 60 นี้ เพื่อขอน้อมฟังธรรม จากพระองค์ท่าน เพื่อคลายทุกข์ ของเราทั้งหลาย เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้ว จึงได้กราบ ทูลต่อพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ เปลี่ยนพ.ศ.ใหม่ ของโลกมนุษย์นะเจ้าค่ะ ลูกจึงจะมากราบเข้าเฝ้า ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับลูกทั้งหลาย ได้นำไป ประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อจะได้คลายความทุกข์ ของลูกทุกๆคน นะเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา ด้วยเถิดเจ้าค่ะ และแล้ว เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าทูลถาม พระองค์ท่านไปเช่นนี้ ท่านจึงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย คนเรานั้น เกิดมา มีต้นทุน ของการมาเกิด แตกต่างกัน แต่ทุกคน ก็มีโอกาส มีเวลา ที่ได้มาเกิด เหมือนกัน ฉะนั้นลูกเอ๋ย ให้เราทุกคน ระลึกรู้แค่ตัวของเรา เรื่องของเรา หน้าที่ของเรา ไม่ต้องเอาชีวิตของตน ไปเทียบกับคนอื่น ไม่ต้องเอาชีวิตของคนอื่น มาเทียบกับเราลูกเอ๋ย ไม่ต้องสนใจ ว่าใครเขาจะรวยล้นฟ้า หรือว่าไม่ต้องสนใจ ว่าใครเขาจะดีกว่า แย่กว่า ไม่ต้องไปคิด ว่าคนนั้น ยังไม่ทันไรเลย เขาก็จากก็ตายไปเสียแล้ว ไม่ต้องไปนึก ว่ายายคนนั้น อยู่มาตั้งนานแล้ว ยังไม่ตาย เราคงจะเป็นเหมือนเขา ลูกเอ๋ย ชีวิตของคนเรานั้น มีต้นทุนของตนเองมา แตกต่างกัน ตามรูปแบบของตน จึงไม่ต้องเอาชีวิตของตน ไปเปรียบกับใคร ไม่ต้องเอาใคร มาเปรียบกับเรา แค่ระลึกรู้ไว้ว่า ชีวิตนั้นแฝงอยู่บนเส้นด้าย มันจะขาดเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้ ชีวิตนี้จะจบลงตอนไหน ก็ไม่รู้ อาจจะอยู่นาน กว่าคนอื่น หรือว่าสั้นกว่าคนอื่น เราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ ชีวิตของเรานี้ ไม่มีความเที่ยงแท้และแน่นอน ชีวิตของเรา จะจบลงได้ ตลอดเวลา จบลงได้ อยู่เสมอ ฉะนั้น หันกลับมาดู ที่ตัวของเราว่า เราเกิดมาแล้ว กี่ปี เกิดมาแล้ว20 ปี 40 ปี หรือว่า60 ปี การเวลาที่ผ่านไปแล้วนั้น เราเอาไปทำอะไรแล้วบ้าง ทำในสิ่ง ที่นำไปด้วยได้ คือการสร้างบุญ และสร้างบารมีเท่าไหร่ แล้วทำในสิ่ง ที่นำไปด้วยไม่ได้ คือทำอยู่ในโลกสมมุติ ทำทิ้งเอาไว้ในโลกเท่าไหร่ ตัวของเรานี้ ยังต้องสั่งสม ทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า ยังขาดอะไร ที่เรายังคงต้องทำ เราก็จงรีบเร่งทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ แก่ตนและผู้อื่น รีบเร่งทำ ทำอย่างรู้ตื่น อยู่เสมอ และลึกนึกถึง ความตาย ของตนอยู่ตลอดเวลา ลูกเอ๋ย คนเรานั้นเกิดมา มีอะไรอะไรไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญา ทรัพย์สินเงินทอง เรื่องราวของชีวิต แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน และไม่เสมอกัน แต่ว่าเรา ก็วัดแค่ที่ตัวของเรานั่นแหละดู ว่าเรา ได้ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการเกิดมา บนโลกนี้ของทุกคน ไม่ได้เกิดมา เพื่อให้ได้ เจริญเติบโต ได้กิน ได้แก่ ได้มีครอบครัว ได้ทำหน้าที่นั่นนู่นนี่ แล้วก็ต้องแก่ เจ็บตายไป ไม่ได้มีหน้าที่มาเพื่อสิ่งนั้นลูกเอ๋ย แต่ว่าหน้าที่ของเรา ที่แท้จริง มาจากการ ที่เกิดมาเพื่อทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ ให้กับตน เหมือนนักลงทุน ที่เอาทุนของบุญเก่า มาลงทุนเพื่อให้ก่อเกิด ผลของกำไร ในคราวครั้งนี้ ฉะนั้นลูกเอ๋ย เราก็จงพิจารณา ดูตัวดูตนของเรา ว่าบัดนี้ เรามีกำไร หรือว่าขาดทุน หรือว่าเสมอตัว พิจารณา ดูตัว ดูตนของตน แล้วก็คอยฝึกฝนตน ให้ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์เถิด บุคคลผู้โง่เขลา มักจะเอาสิ่งที่ตนมีอยู่ เวลาที่ตนมีอยู่ ไปทิ้งไปขว้าง กับของปลอม หรือว่าเอาบุญที่ตนนั้นมี ไปทิ้งไปขว้าง โดยการไม่ทำให้เกิดผลกำไร กลับมาอีก บุคคลผู้ที่มีปัญญา เมื่อเขามาลงทุนแล้ว เขาจะไม่ให้ตนขาดทุน เขาจะต้องนำสิ่งที่ดี มากกว่าที่นำมา กลับไปให้ได้ บุคคลสองคน มีเงิน100 บาทเท่ากัน แต่คนผู้ที่มีปัญญา เขาก็จะนำเอา100 บาทนั้น ไปทำให้เกิดประโยชน์ มากที่สุด เกิดผลเกิดกำไรกับเขา เอาไปทำในสิ่ง ที่จะทำให้เขานั้น ได้กลับมาคือคุณงามความดี และ100 บาทนั้น ไม่สูญหายไปไหน จะงอกกลับมา เป็นสิบเป็นร้อยเท่า ลูกเอ๋ย เช่นบุคคลผู้นั้น อาจจะนำไปซื้อของกินของฝาก ให้กับคุณพ่อคุณแม่ คุณยาย หรือว่าฝาก กับคนที่เขานั้น ขาดแคลนจริงๆ บุคคลผู้นั้น ย่อมได้ผลกำไร เพราะว่าตน เอา100 บาท จากบุญเก่าที่ส่งผลมาจึงมี เอาไปลงทุนทำความดี บุคคลผู้นั้น ก็เลยมีความดี เจริญงอกงามขึ้นมา เขาจึงได้รับ ผลกำไร บุคคล ผู้โง่เขลา มีเงินอยู่100 บาทเท่ากัน และได้มาจากบุญเก่าเหมือนกัน แต่บุคคลผู้นั้น ก็นำเงิน100 บาทนั้น ไปซื้อ สุรามากิน ไปชวนเพื่อน มากินสุรา เมื่อมึนเมาแล้ว ก็อาละวาดสร้างปัญหา ให้กับครอบครัว ทำลายสุขภาพของตน บุคคลผู้นั้น นำเงิน100 บาท ที่มีอยู่ ไปทำในสิ่ง ที่ทำให้ตน ติดลบ ที่ทำให้ตนนั้น ไม่เกิดประโยชน์อะไร ลูกเอ๋ย การเกิดมาของมนุษย์เรา ก็เป็นเช่นนั้น อย่างนั้นล่ะลูก การที่เรามีชีวิตได้เกิดมา ชีวิตของเรา ก็มีเวลาของเรา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรา จะเป็นคนฉลาด หรือว่าจะเป็นคนโง่ ที่จะเอาการเกิดในคราวครั้งนี้ ไปทำในสิ่งที่ขาดทุน หรือว่าได้กำไร ลูกเอ๋ย ขึ้นอยู่กับตัวของเราลูก ฉะนั้น การที่จะให้ชีวิต ของเรามีความสุข เราก็ต้องทำให้เรา มีผลกำไรในการค้า แม่ค้าพ่อค้าที่ไหนล่ะลูก ขาดทุนและมีความสุขบ้าง ขาดทุนแล้ว รู้สึกว่าดีบ้าง หากเราปรารถนา ชีวิตที่ดีที่เป็นสุข เราก็ต้อง ทำผลกำไร ให้กับตัวของเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย เกิดมา ไม่มีเวลามากน้อยเสมอกัน แต่เราสามารถ ขวนขวาย ทำในสิ่ง ที่มีค่าได้ผลกำไรมากที่สุด ตามชีวิต ตามกำลังของเรา บางที มีเวลาน้อย แต่ทำประโยชน์มากก็มี บางที มีเวลามาก แต่ทำประโยชน์น้อยก็มี ลูกเอ๋ย บางคน มีเงินร้อย แต่นำไปทำประโยชน์มาก บางคนมีเงินพัน แต่ไม่ทำประโยชน์แก่ตนก็มี ฉะนั้น ให้ดูที่ตัวของเรา พิจารณาการเกิด พิจารณาการดับของตน อยู่เสมอ แล้วก็ดูตน ว่าตนขาดทุนหรือได้กำไร เมื่อนั้น ก็พิจารณาอีกว่า ตนต้องทำอะไร ให้ได้มากเพิ่มขึ้นกว่านี้ และได้ มากที่สุด ลูกทั้งหลาย ความสุขเกิดจากการที่เรา เลือกทำ เมื่อเราเลือกทำให้เกิดความสุขกับเรา ชีวิตที่เป็นสุข ก็ย่อมก่อเกิดขึ้นกับเรา เมื่อเรา เลือกทำสิ่งที่เป็นทุกข์ ชีวิตที่เป็นทุกข์ ก็ย่อมก่อเกิด ขึ้นกับเรา ฉะนั้น การที่จะพบความสุขหรือไม่ในชีวิตของเรา ขึ้นอยู่กับเรา เลือกเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัย ภายนอกหรอกลูก อยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่ตัวของเรา
พระยาธรรมเอ๋ย กาลเวลา ที่มี มาอยู่บนโลกนี้ สิ่งที่เรา ควรจะทำก็คือ ทำความดี และสิ่งที่ตนนั้น จะได้ผลกำไร คือการทำประโยชน์ ให้มากลูก แล้วชีวิต ก็จะไม่ขาดทุน
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่เมตตา แสดงธรรม ชี้ทางสว่างให้กับลูกทั้งหลาย ได้นำไปประพฤติปฏิบัติใน ช่วงเวลาของวันขึ้นปีใหม่นี้ ตลอดไปเจ้าค่ะ ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ การที่คนเราเกิดมา มีเวลาไม่เท่ากัน ฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจ ว่าใครมีเวลาเท่าไหร่ หรือน้อยเท่าไหร่ แต่เราจงสนใจว่าเรา จะหมดเวลาได้ อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราต้องดูว่าเราขาดทุนหรือได้กำไร ทำความดีหรือทำความชั่ว เราต้องทำอะไรอีกไหม ที่ให้ได้กำไรมากที่สุด ก่อนที่เราจะดับไปนะเจ้าค่ะ ลูกเห็นหลายๆคน เมื่อถึงเวลา ที่มีเทศกาล ก็แต่จะเลือกที่จะเฉลิมฉลองด้วยการ ดื่มเหล้าเที่ยว สนุกสนานเฮฮา ไปในรูปแบบของการ ที่จะทำให้ตนนั้น ขาดทุน เพราะว่าสิ่งที่ตนทำนั้นคือความสุขที่จอมปลอม ไม่ได้นำไปด้วยได้ แต่ก็มีหลายคน ที่เขานั้น ก็เลือกที่จะเฉลิมฉลอง ด้วยการสร้างบุญสร้างทาน ปฏิบัติรักษาศีลภาวนา คนเหล่านั้น ก็ได้ทำสิ่งที่นำไปด้วยได้ และเกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น อย่างแท้จริง การที่เกิดมา มีเวลา เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนั้นไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญคือ เราเอาเวลาที่มีอยู่นั้น มาทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ หรือว่าเป็นโทษให้กับตนและผู้อื่น เท่านั้น ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำธรรมนี้ไปเผยแพร่ ให้กับญาติธรรมทั้งหลาย ได้ฟังพร้อมกัน เพื่อที่จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติตามเจ้าค่ะ สาธุ